ไปหรือยังผาแต้ม
หนูไปยังผาแต้ม
นี่ไม่ใช่ผาแต้มเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผาชนะใด
เอาแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอะไรงงหมดแล้วเดี๋ยวเรา
เอาแล้ว
อ่า
ผาแต้มอีกที่หนึ่งนี่ผาชนะใด
ผาแต้มเป็นอ่ามีรอยขีดเขียนนะครับมีรอยภาพวาด
โบราณที่
ภาพ
โบราณหลายพันปี
เป็นพันปีเลยใช่ไหม
เอ่อภาพวาดตรงนี้ลงไปหนู
ใช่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 
อยู่ในอุทยานด้วยใช่ไหม
ต้องลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่ใช่
ใช่อุทยาน
คือเราเราลงเรื่อยๆมันจะเจอเองใช่ไหมครับ
ลงได้เขาจะมีเขียนให้ทุกที่ว่าลงไปตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่หนูก็เดิน
มันมีมันมีแผนที่ลงไปอยู่
ถ้าผมลงตามทางมันจะมีบอกผาแต้มไปทางไหนโอเค
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋อ
เราต้อง
เรากลับเรากลับ
หนูกลับไปนี่หนูก็จะเห็น
ไปกลับที่เนี่ย
ที่เราเจอตะเกีย
ไม่
อำเภอ
พันห้าเมตร
อาจจะเป็นพัดที่ทางแยกอะไร
ใช่ไหม
แถวแถวสามพัน
อาจจะประมาณนั้น
ใช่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 
หกไปทางโน้นเข้าทางโน้นหนูต้องถอยกลับไปทางโน้น
พันห้าร้อยเมตรอะ
อ่า
บางทีเรารีบเราเราก็ไม่ได้สังเกตอะไร
เอามานี่ก่อนอันนั้นน่ะยังไงมันก็ไม่โผล่
ใช่ใช่ อันนั้นมันไม่ได้แต่เนี้ยสวยที่สุด
สวยสวย
อ่าสวยที่สุดแล้วมาไม่ผิดหวังแล้วมาตรงนี้นะครับนี่
เห็นก่อนใครเพื่อนในประเทศไทยนะเนี่ย
แต่มีหมอกด้วยนะ
อนาคตก็ไม่รู้อาจจะพา
หมอกหรือควัน
ใช่ใช่ได้ได้เรามาเราเรา
เอ่อจะพาคนรักมาใช่ไหมเพื่อน
เราออกก่อนเราออกทริปก่อนเพื่อน
คนรักคนรัก
คนรักคนรัก
ใช่ใช่
ครับถ้าคนรักนี่รักขโมย
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ
เหรอ
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะเขาพูดเอง
เขาเขาขโมยผู้หญิงมาคนรักนะคนรักขโมยคนรัก
เรา เรามาก่อนอย่างนี้เรามาเราได้
อ๋อ
ประสบการณ์เนาะเยอะแยะใครพูดอะไรเราก็ยิ้มไปก่อนเพราะเราเห็นมาแล้วไง
ใช่ อ่าใช่
แต่เพื่อนเพื่อนมาเขาตื่นเต้นเรา
ถ้ามาในเขตนี้อยากให้ไปนะอยากให้ไป
แน่นอนครับ
ผาแต้มหนูก็ตรงนู้น
ไปไปไปที่นั่นแหละผาแต้มผาแต้มนะ
ออก
ลงเลยใช่ไหมครับ
หนูไปนู่นมันก็จะมีบอกว่าไปผาแต้มเข้าไปผาแต้ม
ไปเลย
ไม่เป็นไรก็ยังคงอยู่ในอุทยานเขตเนี้ยแล้วก็ขับเรื่อยๆเดี๋ยว
ใช่ใช่
อ่า
ขาลงมันก็เจอ
ครับวันนี้ก็ได้
เออลงลงกลับไปเส้นเดิมหนูอะกลับเส้นเดิมหนูก็เลี้ยวซ้าย
นะครับ เพื่อนใหม่นะครับลูกหลานนะครับไปฝาก เอฟ ซี นะครับก็ติดตามนะครับชลาไรเดอร์เหมือนเดิมนะครับเก็บภาพสวยๆมาให้
เพจด้วย ชลาไรเดอร์
นะครับให้
อะไร
คนคนแก่มักเลาะ
พี่ๆน้องๆนะครับได้ดูกันนะครับผม
อ๋อ คนแก่มักเลาะ
ครับ
นึกว่าจะพากันไปใต้เดี๋ยวดูก่อน
ไปเที่ยวชอบเที่ยวนั่นเองครับ
ไม่เดี๋ยวถ้าไปได้
ความหวังของภาคใต้นะครับผมจะไปที่เบตง
เดี๋ยว
อ่าไปเที่ยว
อ่าเดี๋ยว
อยากไปเบตงยะลาเขาบอกสามเพื่อนที่ยะลา
ผมจะไปเบตงให้ได้ นะครับไปแน่นอนนะครับ
อันตรายอย่างหน่อย
เดี๋ยวเอาเบอร์ผมก็ได้ครับเดี๋ยว
อ่าเบอร์
เออ
ผมจะได้ดูแลได้ครับเผื่อเผื่อมีอะไรจะได้
อ๋อ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์ไว้เอาเบอร์ลูกไว้นะครับ
เพราะว่าถิ่นผมเลยถิ่นผมเลยเผื่อมีอะไร
นี่เป็นหลักฐานนะครับพยานนะครับศาลที่เคารพนะครับเพราะว่า
ได้
ถ้าจะไปปัตตานีก็เอาเบอร์คนนี้ถ้าจะไปสอุดรก็ติดต่อมาหาผม
ลูกหลานเขาจะได้ดูแลนะครับผม อ๋อ
โอ้ยเจ๋วเลย อันนี้อยู่ที่
เช่นกันวัตนี
ปัตตานี
ปัตตานีโอ้โห
ปัตตานีดอก
ไปแน่นอนผมไปแน่นอน
ดอกสวยนะ
น่าจะเป็นปีหน้านะครับผมจะไป
ใช่ไหมอ่ะ
ครับผมมีรถนอนคันหนึ่งนะครับเป็นมินิบัส นอนไปกินไป
อ๋อ โอ้
อ่าไปขี้ใส่ฮะ
ห้องน้ำด้วยหรือเปล่าครับ
มีลงมี
มีห้องน้ำด้วยไหมครับ
ไม่มีครับห้องน้ำไม่ยากครับปตทครับ
เปิดประตูเลย
ปีที่แล้ว
ฮะลงประตูเลยเนาะ
ตูแล้วก็เอาจากหน้าต่างออก
เออ
พูดไอเดียพูดไอเดีย
<laughs> คุยสนุกครับคุยสนุกครับคุยสนุกมากเลยครับ
ไม่ต้องจอด
ครับตอนนี้เราคุยยังไม่ได้หนีไปไหนครับยังอยู่ที่ผาชนะใดอยู่นะครับนี่นี่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ก็ขึ้นสูงแล้วนะครับนน
พาตรงพาตรงคุยอยู่แล้ว
เขาพูด
แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับยังสวยอยู่นะครับยัง
ไปแบบ ไปเหมือนกันไง
ถ้าพูดเป็นอ่าภาษาเขมรก็ระอระอ
ละโอระโอ
ระอแปลว่าสวย
อ๋อแปลว่าสวยงาม
อ๋อ
นะครับ
ระโอภาษาเขมร
ครับ
ละโอสว
อระอ
ระออเจริญเจริญก็สวยมาก ครับ
ภาษาอาหรับ
สวยทุกวันก็จะนับจะนับหนา
كثير
อ่า
حلوة كثير
เดี๋ยวลุงลองพูดภาษาอาหรับครับสวยมากยังไง
อยู่หมู่บ้าน
สวยมาก
พูดภาษาย วี
حلوة حلوة
ไฮลัว
كثير
ฮะ
ไปเรียนก็มี
حلوة
ไฮลัว
การ์ตูนโอ
كثير
กาซีด้
อ่
ย
กาซีดแปลว่าอะไรกาซีด
าเยอะเยอะแปลว่าเยอะ
ไม่รู้เรื่อง
เยอะ
حلوة แปลว่าสวย
มองอย่างเดียว
สวยมาก
อ๋อ เหรอ
เขาบอกภาษายวี
อ่า
อืมนี่คือได้อีกภาษาหนึ่งนะครับ
พูดไปเพราะว่าเราไม่รู้หรอก
ซึ่งผมจะพยายามพูดนะครับเผื่อผมจะได้ไปบ้างนะครับ
ได้ไปเลย
อาชาติหน้านะครับ <laughs> ชาตินี้หมดสิทธิ์ <laughs> นี่คือลูกหลานครับ ชาตินี้ได้แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับผม เอาไว้ชาติหน้านะครับ <laughs> ซาอุ
ขอขออายุขออายุเยอะ
ครับโอเคนะถ่ายต่อนะครับอีกทีครับ